เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามนะครับของแพลตฟอร์ม IG นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่มียอดผู้ติดตามน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามเนี่ยก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นี่ครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ km-social.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครใช้งานตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะครับที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานกันเลยนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถ ลงชื่อสมัครใช้นะด้วย Google ด้านบนตรงนี้ไปได้นะครับ พอเรียบร้อยกันแล้วนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้นี่ครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ km-social.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับ ในหมวดหมู่นะครับจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ TikTok Instagram YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับ ก็เริ่มมาที่ Instagram กันเลยนะครับ วันนี้เราจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ก็เลือกมาเป็นตัวที่ 2 ตรงนี้นะครับ เราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะก็มีอยู่หลายบริการให้เราเลือกใช้งานนะครับ ก็จะมีเรทราคานะครับของบริการแล้วก็ความเร็วของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนี่ครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนี่ครับ พอเราเลือกบริการเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานี่ครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram นะครับแล้วก็มาที่หน้าโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามเลยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับ ในส่วนจำนวนนะครับคุณผู้ชมต้องการเพิ่มยอดผู้ติดตามเท่าไหร่นะครับก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ผมก็จะใส่ไปที่100นะครับแล้วก็กดส่งตรงนี้เลยนะครับ กดส่งกันแล้วนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนี่ครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับแล้วก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับของโปรไฟล์นะครับที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าคุณผู้ชมใส่ลิงก์โปรไฟล์มาถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่ลิงก์ไม่ถูกต้องนะครับยอดผู้ติดตามจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ปริมาณนะครับที่เราใส่เข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นบริการที่เราเลือกกันมานะครับเราก็จะเป็น สถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วนะครับมียอดจำนวนเงินไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับแล้วยังไม่เคยเติมเงินนะครับก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีให้เราเลือก 2 ช่องทางนะครับช่องทางแรกจะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ ตรงนี้ก็มาใส่ยอดเงินด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับที่ต้องการเติมนะครับแล้วก็กดจ่ายไปนะครับ เขาก็จะมี QR Code นะครับขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้นะครับก็สามารถเติมได้ถึง2สกุลเงินนะครับ ก็จะเป็นเงินไทยนะครับแล้วก็ดอลลาร์นะครับตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับเราก็อย่าลืมนะครับอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามมีอยู่ที่30คนนะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ครับยอดผู้ติดตามของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาถึง130คนกันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยอดก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับพอยอดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำนะให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับที่อาจต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับโดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็นะครับก็จะได้อัตราค่าแนะนำด้วยนะครับหรือว่าค่าคอมมิชชั่นนะครับถึง 3% กันด้วยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับและเกิดมีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์หรือว่าอาจติดปัญหาอะไรนะครับก็ให้กดมาที่เมนูติดต่อมินครับ เขาจะมีให้เราเลือกหมวดหมู่นะครับที่เราต้องการแจ้งปัญหานะครับก็เลือกเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีให้เลือกนะครับว่าต้องการแจ้งปัญหาอะไรตรงนี้ก็เลือกเข้าไปนะครับ ส่วนเลขออเดอร์นะครับก็ให้นำเลขออเดอร์ที่เราสั่งซื้อไปแล้วมีปัญหานะครับก็นำมาใส่ในช่องนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความแจ้งกับแอดมินกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครนะครับที่มีไฟล์รูปภาพหรือไฟล์หลักฐานที่อยากจะแนบไปนะครับก็สามารถคลิกด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อแนบไฟล์ไปได้นะครับ แล้วก็มากดส่งตัวตรงนี้กันเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ